สวัสดีครับคุณผู้ชมเมนูนี้จะเป็นเมนูอร่อยง่ายๆแบบสไตล์บ้านๆแบบโบราณโบราณกันเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าเกิดมาก็ได้ทานแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับคนเฒ่าคนแก่ในสมัยโบราณนิยมทำทานกันแทบทุกวันแทบทุกมื้อกันเลยทีเดียวนั่นคือเมนูแกงส้มนะครับแต่สำหรับวันนี้จะเป็นเมนูแกงส้มมะละกอใส่กับดอกแคมีแน่ๆสำหรับทุกบ้านในส่วนของมะละกอและก็ดอกแครับรองว่าคนสมัยแต่ก่อนนะครับย้อนไป สิบยี่สิบ ปีเนี่ยครับบ้านใครไม่มีมะละกอไม่มีดอกแคนี่ถือว่าผิดปกติแล้วนะครับบ้านหลังนั้นนะครับขาดไม่ได้กันเลยทีเดียวครับสำหรับมะละกอและดอกแคสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีปลานิลนะครับเป็นส่วนประกอบสำหรับตำเครื่องแกงแบบเข้มข้นนะครับอร่อยๆกันเลยทีเดียวยิ่งน้ำแกงเข้มข้นเท่าไหร่ยิ่งอร่อยเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมนะครับสำหรับเมนูแกงส้มนี่นะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับหรือว่าจะเป็นข้าวเหนียวก็แล้วแต่ชอบกันเลยทีเดียวนะครับแต่รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับทานได้ทุกเวลาไม่มีคำว่าเบื่อสำหรับเมนูแกงส้มสามารถที่จะนำผักเครื่องเคียงต่างๆต่างๆมาทานร่วมกันได้หมดทุกๆชนิดของผักกันเลยทีเดียวโดยเฉพาะถั่วหรือว่าจะเป็นถั่วพูหรือว่าจะเป็นผักกระถินนี่จะเข้ากันมากนะครับผักกระถินในส่วนของฝักนะครับในส่วนของเม็ดนะครับแต่ถ้าเกิดยอดจะไม่เข้ากันเท่าไหร่ถ้าทานกับแกงส้มนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฝักนี่อร่อยอร่อยสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับ